สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ ชาวพฤษภนะคะ ไม่ว่าคุณจะลัคนาพฤษภราศีพฤษภคุณสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ เรามาอัปเดตภาพพื้นดวงนะคะ ของชาวราศีพฤษภกันนะเขาบอกคุณชาวราศีพฤษภมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะเนี่ย ซึ่งเป็นปัญหายาวนานต่อเนื่องมาอยู่เหมือนกันนะ กับเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณไม่สบายใจและกังวลใจกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆด้วย เพราะฉะนั้นมันทำให้คุณเปลี่ยนความคิดไปเลยอะนะจากความไม่สบายใจมันกลายเป็นความเขาเรียกว่ากลับตาลปัตรเลยก็ได้นะคะ จากสิ่งที่ไม่สบายใจมานานเนี่ยมันพลิกผันมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากๆทำให้คุณเกิดความสบายใจมากๆนะคะ เกิดความสำเร็จอะไรอย่างนั้นได้เลยนะ เดือนนี้นะคะไพ่บุคคลเยอะขึ้นมากๆเลย เพราะฉะนั้นเดือนนี้เหมือนกับว่าคุณจะต้องไปข้องเกี่ยวนะคะ หรือไปติดต่ออะไร หรือมีบุคคลอะไรเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณเยอะขึ้นมากขึ้น รวมไปถึงคนเก่าๆด้วยนะ จะมีการติดต่อกลับมาจากคนเก่าๆคนในอดีตอะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามาเยอะขึ้นมากขึ้น เรื่องของการงานนะคะ โดดเด่นมากๆเลยคือคุณมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานที่ดีมากๆนะไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงในองค์กรเดิมหรือคุณจะไปเริ่มงานใหม่คือดีมาก เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เป็น The Sun นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณกังวลไม่สบายใจคุณเปลี่ยนความคิดได้เลยนะคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เฮงและปังเกิดขึ้นได้แล้วนะคะในช่วงเดือนนี้โอ้โหมาหมดเลยนะทั้งงานทั้งเงินคือปังมากนะคะสำหรับเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาของคุณนะคะ มันกำลังจะถูกปลดล็อกนะ เพราะฉะนั้นขอเรื่องเดียวขอคุณแค่ตั้งใจนะคะ ในสิ่งที่คิดอยากจะทำหรือในสิ่งที่ทำอยู่เท่านั้นเองความสำเร็จความปังมันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นเอง ปัญหามีเรื่องเดียวอย่างที่บอกก็คือเรื่องของความไม่สบายใจความกังวลใจของคุณนั่นแหละ ซึ่งมันกำลังจะหลุดพ้นแล้วนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ การเงินเหมือนกับว่านะตัวคุณจะต้องไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินอสังหาอะไรในช่วงเดือนนี้เนาะ คุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่อาศัยรีโนเวทนะคะ หรือคุณจะซื้อจะขายบ้านที่ดินอะไรก็คือทำได้เลยสำเร็จได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้โดดเด่นมากๆ ใครที่รอเงินอะไรอยู่ก็จะได้กลับคืนมาด้วยรอของรอเงินอย่างเงี้ยก็จะได้กลับคืนมานะคะ อาจจะมีติดขัดบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายคุณจะได้กลับมาค่ะนะใครที่มีความไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายจุกจิกเรื่องที่เสียทรัพย์เสียเงินไปแล้วอย่างที่บอกมันจะได้กลับมานะคะดังโดดเด่นมากๆจริงๆ <laughs> โอเค เรามาดูเรื่องของโชคกันบ้างอะถ้าเงินงานปังขนาดนี้โชคลาภปังหรือเปล่า โอเค1เหรียญนะ มาแล้วนะคะถือว่าโชคก็มีด้วย แต่โชคนี่อาจจะไม่ได้มาจากความเสี่ยงการเสี่ยงโชคด้วยซ้ำอะแต่มันคือการได้รับ <laughs> เหมือนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคนะคะ จากใครบางคนหรือจากโอกาสอะไรบางอย่าง เดือนนี้คุณเด่นมากๆจริงๆนะคะนะโชคของคุณอาจเป็นสิ่งของหรืออาจเป็นเงินทองที่มีคนช่วย support ช่วยเหลือหรือมีการให้กันเกิดขึ้นก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจริงๆ ให้คุณใช้ตัวเลขเกี่ยวกับทรัพย์สินที่คุณมีอย่างเช่นรถนะคะ บ้านนะคะที่อยู่อาศัยน่ะก็จะให้โชคคุณเหมือนกัน แต่ก็อาจจะเป็นโชคไม่ได้ใหญ่นะ โชคเล็กๆแต่มาเรื่อยๆ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้มากกว่า1ครั้งนั่นเองนะคะ ความรักค่ะ ความรักของคนโสดนะ คนโสด จริงๆคุณมีคนที่เข้ามาถูกใจนะ มีทั้งคนใหม่คนเก่าเข้ามาเลยอะแต่ทำไมดูคุณยังไม่ค่อยสบายใจ หรือยังไม่ค่อยถูกใจกับคนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้เท่าไหร่ มันทำให้คุณรู้สึกเฉยๆ แต่ว่าเขาไม่เฉยสิ <laughs> คือเราอาจจะเฉยๆหรือนิ่งๆนะ แต่เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณ พยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือ support เข้ามาแบบอะไร ตรงนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นจุดนี้ที่ทำให้คุณเบื่อหน่าย หรือทำให้คุณกังวลใจว่าเขาเข้ามาเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็เป็นได้ ก็โดดเด่นนะคะ มีทั้งคนเก่าติดต่อกลับมา มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วย ก็ลองดู ส่วนความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วช่วงเดือนนี้นะ มันเหมือนกับว่าจะมีคำพูดอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่นะคะ คำพูด อะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่ดี ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ นะคะ มีคำอาจเป็นคำพูดหรือการกระทำที่ทำให้เรารู้สึกว่าคุณถูกตีกรอบ คุณถูกพูดถึงในทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณรู้สึก บางท่านถ้าเอาแบบด้านบวกเนาะคำพูดเหล่านั้นน่ะมันทำให้คุณอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งได้เลยนะแต่ถ้าด้านลบอ่ะถ้าคุณไปท้อหรือไปรู้สึกแย่กับคำคำนั้นน่ะมันทำให้คุณแย่ไปเลยก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นอยากให้คุณมองในด้านแรกไม่ว่าคนรักของคุณจะพูดอะไรที่มัน ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี คุณต้อง active ตัวเองขึ้นมาแล้วเปลี่ยนตัวเองนะคะให้ได้นะคะ ตรงนั้นจะดีมากๆ แต่เรื่องที่2ช่วงเดือนนี้ระวังเรื่องการควบคุม control นิดนึงนะ ไม่ว่าจะคุณหรือเขาอย่าไปควบคุม control กันมากจนเกินไปก็จะเป็นปัญหาให้ปวดหัวได้อีกเหมือนกัน แต่เอาจริงๆถึงมีปัญหากันอะไรกันสุดท้ายก็จะกลับมาคืนดีกันได้นะคะแต่ก็ระวังนิดนึง เหมือนมีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆที่เข้ามาเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ สุขภาพค่ะ สุขภาพของคุณนะคะ ช่วงเดือนนี้ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเนาะอาจจะมี เขาเรียกว่าปวดกล้ามเนื้อเรื่องของความเครียดนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับหัวไหล่ช่องท้องนะคะ ประมาณนี้นะ ซึ่งหนักไหมไม่หนักนะคะ เป็นไพ่พบพยาบาลเอง อาจจะไปแบบโอเคปรึกษาหมอกินยาหายอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ โอเคไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรนะคะ ในช่วงเดือนนี้ เขาก็บอกว่าไม่ต้องเครียดนะ สิ่งใดที่คุณเครียดที่คุณไม่สบายใจอ่ะคุณแค่อดทนรอเท่านั้นเอง อย่างที่บอกดูซันมาแล้วอ่ะ มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย แค่รอ แล้วก็รออีกไม่นานด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอเงินรองานรอความสุขรอข่าวดีอะไรบางอย่าง คุณรออีกไม่นาน คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้น ซึ่งคุณไม่ต้องเครียดหรือว่ากังวลมากจนเกินไปนะคะ ความบทสรุปภาพรวมเนี่ยที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะ จริงๆไพ่ก็บอกว่านะ ยังคงพูดเหมือนเดิมแหละ อะไรต่างๆนานาที่คุณหนักใจไม่สบายใจมันกำลังจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในทิศทางที่เป็นบวกและดีขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณหนักใจไม่สบายใจหนึ่งคุณจะได้ที่ปรึกษาที่ดีเข้ามาช่วยเหลือ ให้คำแนะนำนะคะ หรือใดๆเนี่ยให้กับคุณด้วย ขอแค่เรื่องเดียวตัวคุณเองอย่าทำอะไรที่มันไม่ควรทำก็พอ อะไรที่เรารู้ว่ามันผิด มันไม่ถูกต้อง มันไม่ควรทำอย่าทำ นั่นมันจะส่งผลและเป็นปัญหากับคุณค่อนข้างรุนแรงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นระวัง ส่วนเรื่องอื่นๆใดๆก็ไม่น่ามีปัญหา การตัดสินใจใดๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ถ้าจะต้องตัดสินใจให้หาข้อมูลเยอะๆนะ ไม่ว่าการจะถามจะคุยหรือการ search ข้อมูลหาข้อมูลจะช่วยในการตัดสินใจให้คุณได้ดีมากๆ การศึกษาหาข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะการถามหรือการหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือใดๆสำคัญมากๆนะคะ มันช่วยคุณในเรื่องการตัดสินใจที่จะไม่ผิดพลาดนั่นเองนะคะ โดดเด่นที่สุด เรื่องการเงินเดือนนี้ก็แอบภาระค่าใช้จ่ายแอบเยอะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่าให้ดูเอกสาร ทางการเงินใบแจ้งหนี้อะไรเงี้ยดูดีๆนิดนึงจะได้ไม่มีการหลุดหรือผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ส่วนความรักก็อะไรที่มันไม่โอเคก็อย่าทำ <laughs> ดูง่ายๆเนาะแต่บางทีก็เราอาจจะลืมนึกไป เราก็อาจจะเป็นตัวของตัวเองเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ว่าอะไรมันได้หรือไม่ได้ โอเค สิ่งนี้เราคุยกัน เรารู้จักกันแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคทุกครั้งเลยอะที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คำพูดแบบนี้เราก็ต้องหยุด อะไรแบบนั้นแล้วอะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ดีนะคะ แต่ว่าเช่นกันอะไรที่เราไม่โอเคเราต้องบอกอะ บางทีเราจะอยากให้เขารู้เองคิดเองสิทำไมแค่นี้คิดไม่ได้ไม่ได้นะ มันจะต้องมีการแสดงออกการพูดการบอกไปว่าเฮ้ยเราไม่โอเคกับสิ่งนี้นะคะแล้วมันมีการคุยกันแล้วมันเข้าใจกันมากขึ้นแล้วความรักมันจะดีขึ้นเองนะโอเคการทำบุญเสริมดวงค่ะ ควรทำบุญอะไรนะคะ การทำบุญนะคะ 1ทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟนะคะ ร่วมทำบุญร่วมบริจาคใดๆที่เป็นเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ได้ที่เป็นสาธารณะจะเป็นโรงพยาบาลวัดโรงเรียนได้หมดเลยแต่ขอให้เน้นว่าเป็นเรื่องของค่าน้ำค่าไฟค่าอุปโภคบริโภคใดๆพวกนี้นะคะมันเหมือนจะช่วยเสริมนะคะเรื่องงานเรื่องเงินของคุณให้ดีขึ้นนั่นเองนะเรื่องการติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยดีมากๆนะคะหรือจะเป็นอาหารก็ได้นะค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารอะไรประมาณนี้ค่าครองชีพนะคะช่วยผู้ที่เดือดร้อนผู้ที่สถานที่ที่เป็นสาธารณะที่เขาจะได้ส่งต่อความช่วยเหลือให้ผู้คนหรือบุคคลอื่นนะคะแต่ก็ให้ช่วยเท่ากำลังทรัพย์ที่เรามีนะไม่ได้เกี่ยวว่าจะมากจะน้อยแต่อย่างใดตามความตั้งใจและเหมาะสมแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะคะโอเคขอบคุณมากๆนะคะที่เราฟังคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์โลก guideline เตือนสติในบางเรื่องบางอย่างได้นะคะและถ้ามีเรื่องอะไรที่ยังไม่สบายใจหรือมีคำปรึกษาใดๆก็ add Line มาคุยกันยินดีรับฟังทุกเรื่องขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะอย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย